สวัสดีพี่น้อง อีกเช่นเคยครับ <laughs> สวัสดีครับในนามของเปลี่ยนชื่อใหม่พี่น้องเปลี่ยนจากบอยดินด่วน มาเป็นบอยเบิกบาน เสียบอกเรื่องรถนี่แหละครับให้ฟัง อ่าผู้ใดหูแล้วก็อย่าบ่าผมเด้อผมก็หูแต่ศาสตร์ศาสตร์นี่เขาจะเคยมีรถใหม่ครับ แต่เป็นรถของโตโยต้านำผมก็ได้ยินแต่เพิ่นบอกมาแต่กี้เขาบอกว่ามีปัญญาซื้อดอกรถเนาะ แค่ได้ขี่รถเก่าครับพอเราซื้อมาก็มีที่เคยใส่มาก็มีคันแรกของพอเราซื้อมากับเป็นนิสสันบิ๊กเอ็มครับ นิสสันบิ๊กเอ็มตอนเดียวผมก็ขับบนเป็นออกสมัยนั้น หลังจากคันนั้นมาก็มามาสด้า แมกนัมรถแคป ก็เริ่มมาขับเป็นคันมาสด้านะครับ มันรถสมัยแต่ก่อนเครื่องมันกับบ่แห้งปานใดครับมันก็พอไปพอมามันก็เลยบ่ค่อย มีอาการครับช่วงล่างปานใด คือว่าช่วงล่างปกติก็คือว่าเอาอยู่ครับ หลังจากขั้นนั้นมากก็มาเป็นอีซูดีแม็ก อีซูดีแม็กเครื่องมันสิบ่ค่อยจวดจาดปานใดมันสิอืดเนี่ยน้อยมันก็เลยบ่ค่อยมีผล อ่าตัวสองปัญหาให้เด้อครับ แล้วเราก็มาซื้อรถเราเองมันรถปาจิโร่ ตอนนั้นมันช่วงล่างมันต้องไปบอกถึงนะครับรถราคาเราซ้ำนั่น ครับเราผมช่วงล่างคือสิบ่มีปัญหาปานใดดอก นอกจากเขาอยากไปอัปเกรดให้มันดีขึ้น ที่นี่ในรถราคาเกรดซ้ำนี่ครับนี่เหลือราคาประมาณห้าหกเจ็ดแสนนี่ครับ ครับช่วงล่างแล้วครับกับอัตราการ เครื่องยนต์ซ้ำนี่อัตราเร่งดีๆคู่มือสมัยคือสมัยคู่มือนี่เนาะ ไม่ต้องไปถามถึงดอกเครื่องรถโซล่า ว่ามันแห้งซ้ำไหนคู่มือนี่แต่ก่อนนั้นไผสิได้ไกลดารถเก๋งเนาะสมัยแต่ก่อนไผขี่รถกระบะ ห้อยขี่รถกระบะสมัยตะกี้บ่ได้ไกลรถเก๋งเขาเด้แนวเครื่องมันบ่แห้ง น้ำกลรถเก๋งเขาบ่ทันดอก คู่มือนี่บอกเลยว่ารถเก๋งน้ำกลรถปิกอัพบ่ทันครับ มันเปลี่ยนไปเบิดแล้วครับยุคสมัยมัน ที่นี่ผมได้รถคันนี้มาปุ๊บกลับไป รถมันเป็นตัวเตี้ยนะครับเป็นตัว Z Edition เครื่องสองพันสี่ตัวเตี้ยครับ ล้อล้อเดิมมันอ่ะมันก็มันก็จะล้อหน่อยๆ หายางแคบๆเนาะ หายางแคบๆล้อหน่อยๆครับมันสิอยู่ในสุ่มล้อเลยล่ะเนี่ยมันคือจังคนแค่นี่ คือจังรถพิการนี่นะมันบ่เป็นตะเบิงอยู่แล้วล่ะผมก็เลยว่า หนึ่งบ่เป็นตะเบิงสอง มันอันตรายนำ ยางนะพื้นที่สัมผัสกับถนนมันหน่อยก็เลยไปเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นนี่นะครับใส่ชุดนี้แล้วมา เป็นขอบสิบแปดทั้งสี่ล้อ ตามที่พี่น้องเห็นกัน ข้าวไหนมาใส่เบิ้งแล้วปุ๊บผมก็ลองเบิ้งมาใหม่ๆผมก็ไปลองขี่เขาโค้งมึง หลังจากตอนเริ่มเขาโค้งเริ่มโยกพวงมาลัยปุ๊บรถสิบ่มีอาการเลยพี่น้อง ก็ปกติทุกอย่างเลยเด้ หลังจากเข้าไปเขาไปหอด อ่านิดนึงหรือเขาไปหอดกลางโค้งแล้วในกลางโค้งนะมันมี พื้นผิวจราจรขรุขระหรือมีหลุมมีหยังสินะ รถเขาไปดีๆเลยครับเขาโค้งมันนิ่งนี่ล่ะ หลังจากไปเจออัน หลุมหรือเขื่อนกลางกลางถนนนั่น ข้างหลังนี่ครับนี่ชุดหลังนี่ ไปครับหลังจากรถนิ่งๆดึงใส่โค้งปกตินี่ หลังจากล้อหน้าแล่นขอมหลุมปุ๊บล้อหลังขึ้นหลุมบัดนี้หลังจากผ่านหลุมไปแล้วปุ๊บ ล้อหลังชุดหลังมีอาการครับ นี่ ล้อหลังเริ่มมีเสียอาการมาเริ่มสิกระดอนเริ่มสิ แถสายแถขวานแล้วแต่มันสิเป็นไปแล้ว แต่ละเที่ยวอาการก็ออกบ่คือกันบาดผมก็เลยว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังบาดนี้วะรถใหม่ๆนี่วะ มันคือมีปัญหาบาดนี้วะ จาก ที่เฮาขับไปดีๆโดยที่ อ่าปลอดภัยบาดมันมีอาการแบบไหนขึ้นมามันนี่ความรู้สึกผมมันว่ารถมันขับแล้วมันบ่ปลอดภัยมันอันตรายนะครับ ที่นี่หลังจากมันมีอาการมาปุ๊บ เฮาบ่สามารถเบรกในโค้งได้บัดแม่นบ่ เฮานี่สิบ่สามารถเบรกเบรกกลางโค้งได้เลยหลังจากที่เฮาเข้าโค้งไปแล้วปุ๊บ รถมันสะบัดนี่รถมันมีอาการนี่ เฮาบ่สามารถเบรกแล้วเข้าโค้งได้แน่นอนล่ะไผเอื้อนนั่นล่ะ ถ้าเบรกปุ๊บรถมันเอาเอาบ่เอาโค้งเลยบัด มันก็เลยเป็นแบบ ต้องคุ้มดึงดึงใส่โค้งให้ได้อ่ะ ผมเจอเหตุการณ์นั้นมาสองเทื่อผมก็เลยคิดอยาก คิดอยากก็เลยคิดเบิ่งว่ามันเป็นเพราะอีหยัง ผมก็เลยคิดว่า แน่มึงโชคหลังผมกันนะ ไม่ใหม่รถใหม่มันสิเป็นหยังอยู่บ่โชคหลังผมก็นึกว่าแต่มันสิใส่แบบกันเดียวกันมาเบิด คือมันเป็นโชคดึงหนืดเนาะส่วนมากเขาก็ใส่ดึงหนืดมา ว่าระบบ กระเทือนกับเป็นแหนบอยู่แล้วแหนบมันกระดิ่น นี่ แหนบมันกระดิ่นปกติมันก็เอาโชคดึงไว้ ตามที่เราทั่วไปผมเห็นมาเด้ ผมก็เข้าใจว่าโชคมันเป็นโชคดึงหนืดคือกัน ผมก็นึกว่าแต่แหนบแผ่นนี้บาด ที่มันเห็นมันมีอาการ เพราะว่าแหนบมันหาหมู่ผมว่าขึ้นในใจ ก็เลยลองถามมาแล้วเขาเจ้าว่ามันน่าจะเกี่ยวหน้าผมว่า ผมก็เลยตัดสินใจลองถอดโชคซื้อโชคไม่มาใส่เบิ่งครับ นี่ครับ โชคคู่ละ รวมค่าส่งค่าอย่างนำเบ็ดเสร็จนั่นมันตกอยู่พันเก้าพันแปดห้าสิบนั่นละพี่น้อง ครับอ่าโชคราคาพอใส่นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ดีกว่านี้ก็ก็ซื้อเอาแพงกว่านี้ ผมก็เลยว่ารถรถมันบริเหตุอย่างเดิมๆก็ใส่ซ้ำนี่ละ ไม่ต้องเอาไปปรับระดับเก่าระดับสิบระดับเพื่อเขาดอกเขาบ่มีความจำเป็นว่ะ ผมก็เลยถอดอ่าถอดตัวเดิมติดรถมา ออกมาบาด หลังจากถอดตัวเดิมติดลงมามาบ่ายเบิ่งกันหูเลยว่าเปิดเพราะอย่างมัน มันเป็นโชคสปริงพี่น้องโชคแก๊ส โชคแก๊สที่เขา เขาดันลงไปปุ๊บแต่ว่าเขาถอดไม่แล้วเนาะ เขาดันลงไปปุ๊บมันสูมือเขา หลังจากนั้นเขาปล่อยมือออกจากโชคมันดันกลับขึ้นมาเลยเด้ เออเขาปล่อยมือออกจากโชคกันมันมันดันสวนกลับขึ้นมามันมันขึ้นตัวว่าเป็นปกติคือเก่าคือจังหวะยืดสุดคือเก่านะครับ อ้าวมันคือเป็นแนวนี้ผมก็เข้าใจว่า เขาก็แหงยันรถถ่ายมันมีอาการเนาะเวลาโยนโค้งอย่าง เขาก็ ให้มันดึงหนืดมาพวกบสุขัน ย่ามกดลงมันก็ลงซาย่ามมันบ่ดึงขึ้นมันก็บ่ขึ้นได้โชคดึงหนืดนั่น พอมาดึงชุดอ่าแหนบหลังไว้ได้บ่ให้มันสะบัดบ่ให้มันมีอาการ แต่ว่าโตโยต้ามันเฮ็ดจังไดแล้วของเพิ่น ใส่โชคสปริงมาเลยใส่โชคแก๊สมาเลยบาดนี้ ผมก็เลยหูเลยบาดนี้ว่ามันเป็นเพราะหยัง เป็นอย่างโชคคู่เดียวครับ ก็เลยไปซื้อใส่โชคใหม่กับไปขี่เบิ่งโห บ่มันขี่รถคนละคัน เพราะว่าหนังคนละม้วนครับ อันหลุมซุ่มถนนที่มันคู่ค้านี่ที่เขาซ่อมพื้นจราจรนี่ อ่าระยะกับประมาณจากนี้แล้วนี่ครับนี่จากซื้อมือผมนี่หอประมาณซ้ำนั่น ตะกี้หลุดมันสิได้เออแล่นขอมแล่นหลุดนี่ ยกคันเร่งนะครับพอยกคันเร่งก็หามองเหยียบรอได้รอนึงอย่าไปเหยียบพร้อมกันนะ มันสิได้จากข้างมันยังรถขี่มาดีสิหอหลุมขนาดบ่ถ้าบ่ เอาออกรอได้รอนึงนี่มันสิไปเสียได้พี่น้องมันสิแถไปเสียเลยตึ๊ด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 ไปเลยเด้ ขันโชคดีที่มันเบิดหลุมแหละมันก็มันก็เศร้า มันก็สิกลับมาอยู่ในเลนแต่ว่าขันมันหลุมมันยาวอย่างนี้มันก็ไปออกข้างทางไปเลยอันตรายครับนั่นน่ะ มานี่ก็เลยลองขี่เบิ่งก็บ่ตั้งใจหลุดหรอก มันก็มีทางไปเมื่อบ้านนั่นแหละมันมีหลุมก็เลยขี่ลงปกตินี่นะแต่ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปผมก็เลยห่วยมันเป็นน้ำโชคอีหลีตัวนี้ว่ะ นี่แหละครับมันก็เป็นย้อนโชคหลังคู่เดียว ผมก็เลยว่าถ้าเปลี่ยนโชคแล้วมันบ่หาย เขาคือสิเอารถขึ้นเขาบ่ได้ดอก เพราะมีปัญญาซื้อซ้ำนี่ก็จะบ่มีปัญญาเปลี่ยนรถใหม่ดอก ก็สิแก้หาวิธีแก้โดยสิซื้อกันโค้งมาใส่บัดนี้ว่า ตัวที่เป็นอันหูล็อกกับกระซี่ดึงมาใส่กันนะครับที่เขาใส่กันหลายคันนั่นคือรถยกสูงเขาใส่กันนั่น ถ้าใส่โชคหลังแล้วมันบ่หายนะ ผมจะซื้อตัวนั้นมาใส่ป่ะ ก็เลยใส่โชคหลังแล้วมันหายก็เลย มันพอขี่ว่าหายนะครับมัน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 กับบ่ได้ถึงว่ากับกันว่าดีดอก แต่ว่ามันก็ดียกเก่าหลายหลายอีหลีจากแบบเก่ามันเป็นนะอาการเก่ามันนะ แต่ก็ว่าใส่โชคคู่นี่มันมันแตกต่างโดยที่เขามั่นใจขึ้นกว่าเก่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละไป จากโชคคู่เก่ามันน่ะ นี่แหละครับผู้ใดมีอาการลองเปลี่ยนเบิ่งพี่น้องมันบ่แพงดอก ในราคาซ้ำนี่ครับกับแลกกับอ่าความปลอดภัยของเฮานั่น เขาซื้อรถคันละซ้ำนี่เขาซื้อได้แค่โชคคู่ละ สองพัน เป็นหยังคือประกล้าศซื้อมาใส่หรือยานเมียจมบ่คนละคน รถใหม่ๆนี่แม่อันมี แม่ผมกับอันแฟนก็จมอยู่ว่ารถใหม่ๆจะสิไปซื้อมาเปลี่ยนได้หยัง ฮะมันเป็นหยังรถใหม่ๆมันเป็นหยังจำเป็นต้องเปลี่ยนนำบ่ เขาบ่โหนเฮาดอกเขาบ่ได้ขับนั่น เขามีหน้าที่แต่ว่าการให้ไปหันมานี่เขาพาเขาไปได้มาได้นะคือปกติ แต่ว่าก็สิดูแลบำรุงรักษาอาเกียรติขึ้นมานี่จมรถนะครับ สร้างเจ้านะจะจมจะมาขัดเป็นหยังมาเจ้าก็โทษข่อยก็ว่าข่อยขับรถบ่ระมัดระวังมันบ่ล่ะขณะนี้มันบ่ได้เกิดจากสาเหตุคนเป็นหลักเอง มันเกิดจากอุปกรณ์ส่วนควบคือรถหนึ่งแล้วมีอาการ ผมก็เลยโอเคเอาเปลี่ยนอะไรก็แล้วดอกมันสิได้เฉพาะอาทิตย์ที่ว่าเมียว่ะ นี่แหละครับผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเบิ่ง มันเป็นการโชคน้ำมันล้วนครับดึงเหนือแกนยี่สิบมิลของอ่ายี่ห้อ ทั่วไปในตลาดนี่แหละครับมันก็มีหลายเกียร์ดอกพี่น้องเลือกใส่เอาคนผู้ใดอยากเปลี่ยน มีแต่ปรับระดับได้ปรับบ่ได้ของผมนี่ปรับบ่ได้ ปรับได้เก้าระดับสิบระดับพุ่นแล้วแต่ผู้ใดมีเงินแน่ก็ใส่ดีแน่ แล้วแต่อ่าสถานภาพแต่ละคนครับ ผมใช้มาแล้วถือว่ามันโอเคมันเปลี่ยนไปหลายแห่งผมก็เลยมาบอกสู่ฟัง ว่ารถใหม่ๆนี่ละรถป้ายแดงนี่แหละครับออกมานี่มันคือมีอาการแนวนี้สินะ ผู้บางคนกับบ่กล้าบ่อยากบายมันเพราะว่ารถใหม่ๆอยู่อันบ่อยากแกะมันบ่อยากรื้อมันบ่อยากเปลี่ยนมัน ย่านมันมีปัญหารถใหม่ไปหยังมันสิมีปัญหาย้อนอะไรมันสมองว่า นี่แหละผมบอกสู่ฟังเลยว่ามันแมนแน่นอนครับ โช้คหลังคู่เดียวครับหูเรื่องเลยผ่านนี่ น็อตสี่โตครับขันออกกัน บนรางฟังละสองแค่นั้นแล้วก็เอาออกแล้วก็เอาใส่ตัวใหม่เข้าไปแค่นั้นจบครับบ่ต้องไปบอกอย่างไร แนวอันผู้อื่นเขาบ่ได้มาขับเฮาดอก แนวผู้ถาบอกเพื่อนผู้ถาตีเฮานั่น รถก็บ่ได้ซื้อซอยเฮาดอกงวดก็บ่ได้ใส่ซอยดอกครับพี่น้อง ขับก็บ่ได้ขับน้ำเฮายามเขาตายมาเขาตายผู้เดียวเดียวบัดนี้ สู้ดีจะไปสนใจไร ซื้อใส่ไม้ก็บ่เป็นหยังดอกแต่ ขนาด มันยังมีรถราคาเจ็ดแปดแสนกับรถราคาล้านเนาะมันก็ยังแตกต่างกันในนี่เขาก็คือแต่ว่ารถรุ่นนี้มันให้โชคมาบ่ดีก็แค่นั้นครับ เปลี่ยนใหม่ตัวเก่าก็จะทิมก็ทิมบ่ทิมก็ทิมไปเฮือนก็สิเป็นหยัง เดี๋ยวมีโอกาสครับมีคลิปครับขี่เดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งสิได้ให้เบิ่ง แต่ว่ามันก็เปลี่ยนไปหลายอีหลีครับ ผมบอกเลยว่าจากขับรถเข้าโค้งบ่ได้นั่นจนได้จนคอยเขาได้โค้ง คู่มือนี่ก็ถือว่ากลับมามั่นใจหลายเติบกับกับบอดีนะครับขับรถเร็วแต่ว่ามันก็ ชีวิตความเป็นจริงคู่มือนี่มันขับซาบ่ได้ดอกครับรถมันหลาย ผู้ใดขับซาได้แน่นี่ สมัยที่ขี่รถมันบ่หลายขี่จังได๋ก็ได้เด้ คู่มือนี่รถเป็นตับอยู่มันสิเป็นขี่ซามันแซงเขาบิดบ่เนาะ คนเฮาเว้าไปสิแล้วก็สิเว้าไปแต่ละคนมันหาแนวมา ต่อต้านกัน กระสร้างต่อครึ่งหนึ่งผมขับง่ายสองผมมั่นใจสามผมขับสามารถแซงได้ปลอดภัยนี่คือคือผมพอนะ ผมไม่น่าสิไปเอาควันดำควันดำคือเขาดอกแต่แต่ผู้มักตัวนั้นผมก็บอกได้ว่า แค่ว่าซ้ำนี่ผมก็บ่มีทางสิเลียนนะเครื่องเดิมๆมันนี่ บ่ได้ไปเฮ็ดดอกครับเครื่องมัน คือเอาเสริมมาอัปเกรดช่วงล่างให้มันหนึ่งเบรกดีกว่าเก่าสอง โช้คนิ่มกว่าเก่าแน่นกว่าเก่าสินี่เออดีผมเห็นน้ำอยู่แต่งแนวนี่ ใครจะไปเอาคนดำๆเดิมๆมันโอ้เจ้าคือพอเจ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่น้ำกลนเจ้าเฮ็ดแนวนั้น มันบ่ได้เท่หรอกครับผมบอกเลยมันอันตรายต่อผู้ร่วมทางผมที่บ่เห็นหูเนาะ ผู้มอเตอร์ไซค์ก็หนีหน้าหนีหน้าหนีไปหนีมาแนมบ่เบิ่งทางก็ แสมาหารถปิกอัพแล่นอยู่น้ำกลางก็ตำกันมันมีที่แหลกย้อน เจ้านั่นเห็นแก่ตัวเอาคนเอาเคลื่อนออกมา คะแนนปานนั้นมาไถหน้าข่อยในหนีหน้าข่อยนี่ บอกมาข่อยแล้วมีอารมณ์รถตัว หาเจอกันคลิปไหมพี่น้องก่อนมันสิยาวกว่านี้ ครับลองฟังมึงครับลองเฮ็ดเบิ่งผู้ใดอยากลองมึงอ่ะ บอกสู้ฟังบ่อยากเฮ็ดกับบ่ได้ว่ากันครับ คือผมเกือบตายย้อนโชคเหลือมันแต่รถติดรถมานี่ล่ะเรื่องของเรื่องนั้น ก็เลยมาบอกสู้พี่น้องฟังงานพี่น้องตายก่อนใส่หวัดซะเนาะ